สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนจ้า มาจ้ามื้อนี้นิลมนต์ก็สิมาผัดกะเพราอ่ากุ้งปลาหมึกนะจ๊ะผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก gluten free นะจ๊ะให้พ่อใหญ่อันนี้ก็นิลมนต์จะเอาแครอทใส่น้ำแล้วก็ถั่วฝักยาวใส่ให้เป็นสีสันให้พ่อใหญ่จ้ะเพื่อนๆจ้ะทำอาหารให้พ่อใหญ่นะคะแต่เป็นผัดกะเพรากุ้งปลาหมึก gluten free นะเพื่อนห้องจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้ก็จะเป็นซอสสำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะคะ ที่แพ้อะไรนะ อันนี้จะเป็นซอสที่อ่าไม่มีเวตตานะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเวตตาพวกที่แพ้อ่าอะไรนะ พวกอ่า เวตตานั่นแหละหนูก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงเนาะเหมือนแพ้แป้งบางชนิดที่เขามาทำขนมปังทำซอสที่เป็นหมัก หมักดองหมักอะไรพวกนี้เพื่อนๆ เขาจะมีซอสประจำของเขานะคะ ซอสสำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะคะเขาเรียกว่าซอส gluten free เนาะอันนี้เป็นน้ำมันหอยด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเป็นน้ำมันหอยบ้านเรามีขายอยู่บ่ไทยเฮาแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ น้ำมันหอยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ น้ำปลา gluten free จ้ะเพื่อนๆจ้ะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะคะ ที่ทานซอสทั่วไปไม่ได้ พวกแป้งพวกหมักอะไรบางตัวบางชนิดไม่ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นน้ำเป็นน้ำมันหอย เอ้ยเป็นไอ้นี่เพื่อนๆ เป็นซีอิ๊วขาวของเขาจ้ะ ซีอิ๊วขาว gluten free เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคนอนะคะเพื่อนๆ เป็นคนอ gluten free เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่โทษโทษด้วยจ้ะ จ้ะนี่มันก็ตำพริกตำกระเทียมเรียบร้อยไว้แล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะตำพริกตำกระเทียมอันนี้ใบกะเพราใบกะเพราก็สิบ่สดบ่ใหม่บ่หอมคือบ้านเฮาเนาะ มันมาดนแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะโอเคจ้ะเฮามาเบิ่งกันจ้ะ นี่ละมนจะผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกในสไตล์ gluten free ในแบบของนีละมนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเรามาชมกันเลยจ้า โอเคจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ละมนก็สิเอาพริกเอากระเทียมลงเลยจ้าเผ็ดๆจ้ะเพราะนี่ละมนสิผัดหลายเนาะเพื่อนๆนี่ละมนจะผัดเยอะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ละมนจะผัดเยอะอันนี้นี่ละมนได้ไต่กล้องเพื่อนๆจ้า จ้ะ เอากุ้งเอาหมึกลงเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ <laughs> ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อนๆกุ้งหมึกนี่ละมนก็ได้ เป็นน้ำแข็งเพื่อนๆเป็นน้ำแข็ง หอมแล้วจ้ะหอมขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราก็ถ่าให้มันสุกจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเพราะนี้ละมุนใส่ freezer ไว้จ้ะเอามาละลายน้ำแข็งบ่ทันจ้ะเพื่อนๆจ้ะสามีหิวข้าวเลยเฝ้าจกออกมาจ้ะ กุ้งหมึกเนาะ เผ็ดคักๆเผ็ดสำหรับพ่อใหญ่คักๆ <laughs> นี่เราอยากกินลองกินเผ็ดเบิ่งนะเพื่อนๆนี่ละมุนก็เลยสิเฮ็ดเผ็ดให้เรา ตอนนี้นี่ละมุนก็สิเอาอัน เอาถั่วเอาแครอทลงน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะพ่อใหญ่เราอยากเราหมักใส่ผักจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอาแครอทใส่อยากให้มันมีสีมีสันนำนะจ้ะเพื่อนๆเทคว่ำลงเลยเนาะ เออถั่วนี่ละมุนใส่ freezer ไว้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ จ้ะตอนนี้เฮาก็สิเอาอัน หอยนางรมลงเนาะจ้ะซอสน้ำมันหอยนางรมลงจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยจ้ะตามที่เฮาหมักนะจ้ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะน้ำปลา gluten free จ้ะเพื่อนๆจ้ะน้ำปลา gluten free จ้ะ ยี่ห้อมันนี่จ้ะ ใส่สักหน่อยนึงให้เรา นี่ก็ตามไปด้วยนี่นะจ๊ะซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะของ gluten free จ้ะ ซีอิ๊วขาว gluten free สูตรอะไรเนี่ยอ่านดูตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ gluten free จ้ะ โอ้โอ้ตกตก นี่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาว gluten free จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นคนอร์ gluten free นะคะเพื่อนๆคนอร์ gluten free ค่ะนี่ละมุนจะใส่ลงไปให้พ่อใหญ่นิดหน่อยนะคะ คนอร์ gluten free เอ่อ เดี๋ยวนี้ละมุนก็จะเอาน้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆน้ำตาลให้มันมีรสชาติให้พ่อใหญ่นิดหน่อยจ้ะ จะเผ็ดไปสำหรับแกเนาะ โอเคจ้ะเราก็มาผัดต่อเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ต่อเลย สีสันเริ่มออกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะน่าทานไหมคะกลิ่นหอมบ่เพื่อนๆมาเด้อมากินน้ำกันสุขุสุขคนเด้อจ้า ผัดกะเพราหมึกกุ้ง gluten free นะจ๊ะ เผ็ดๆให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยากกินเผ็ดๆดู สีสันน่ากินไปจ้ะเพื่อนๆจ้าได้กลิ่นมีละมุนอยู่บ่น้อ นะจ๊ะให้มันสุกจักหน่อยนึงจ้ะ นี่เราก็เอากะเพราลงเลยนะจ๊ะเพื่อนๆกะเพราใบกะเพราจ้ะใบกะเพรา ลงเลยจ้า กะเพราอยู่นี่กับมันบ่สดคือบ้านเราเนาะเพื่อนๆมันไม่ค่อยสดเนาะ กะเพราไม่ค่อยสดเดี๋ยวนี้มันเอาลงให้หมดเลย เดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ด้วยเพื่อนๆจะห่อไปที่ทำงานด้วยจ้ะ ตะหลิวนี่ละมุนกะฮักเบิดพ่อใหญ่เราเฮ็ดกับข้าวเรากินตะหลิวนี่ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า พ่อใหญ่เราอยากลองกินเผ็ดเบิ่งนั่น มากินนำกันสุขุสุคนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้านี่ละมุนสิบ่ได้กินให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้า สุกแล้วสุกแล้วจ้า หอมหุยหุยบ่เพื่อนๆแซ่บบ่แซ่บบ่มาเด้อมาเด้อได้กลิ่นหอมน้ำนี่ละมุนบ่ พ่อใหญ่เขาจะกินไข่ดาวแบบสุกๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า นี่ละมุนจัดลงจานเตรียมพร้อมเสิร์ฟให้สามีแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า น่าทานไหมคะกะเพรากุ้งหมึกของนีรมนจ้าเพื่อนๆจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใส่ไข่ดาวด้วยจ้ะ ราดข้าวพร้อมเสิร์ฟให้พ่อใหญ่แล้วจ้า